สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับนิสสันนะครับผมเบิร์ด Nissan Emperor นะครับผม Channel วันนี้เบิร์ดมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นครับ จะเป็น nissan sylphy หนึ่งจุดหก อี นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรองมาจาก หนึ่งจุดหก วี ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาถูกกว่าตัว V ห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นขายที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่มีเครดิตนะครับผมก็กู้ได้เต็มจำนวนครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทครับ เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวรอบคัน แล้วก็ภายในห้องโดยสารกันครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ข้อแตกต่างระหว่าง หนึ่งจุดหก วี กับ หนึ่งจุดหก อี คือนะครับ ตัวนี้ มันจะตัดเรื่องไฟตัดหมอกออกไปนะครับ รวมไปถึงกระจังหน้าตัวนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีเงินนะครับ ก็ตัดกับสีตัวรถถือว่าสวยงามครับ แต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก วี นะครับผม อ่ากระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ก็ตัดกับสีตัวรถเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยน่าใช้ด้วยครับ ไมล์เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม มาถึงของห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเท่าตัว หนึ่ง หนึ่งจุดหก อี เลยนะครับ เปลี่ยนแค่ body แล้วก็ภายในรถเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูหัวน็อตต่างๆครับ ในเรื่องของหัวน็อตต่างๆ ก็ยังคงสภาพเดิมๆครับ ผมไม่มีขยับทุกตัวเลยครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับ รถรับมาจากนิสสันมอเตอร์โดยตรงครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับ ก็จะมีระยะเวลาการใช้ของเขานะครับ สี่ถึงหก เดือนเท่านั้น แล้วก็นำมาจำหน่ายที่นิสสันยูคาของเรานะครับ หรือ Nissan Emperor ของเรานะครับ เราเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวที่ได้ขายรถผู้บริหารก่อนเจ้าแรกนะครับ หัวน็อตถือว่าสวยงามครับ แล้วก็ในเรื่องของฝากระโปรงนะครับ ไม่มีชนหนักมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ต่างๆเลย เครื่องหมายทุกอย่างบอกครบนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามฮะราคาไม่แรงด้วยนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายรถกันต่อเลยครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับ ก็สวยๆครับ มีโครเมียมคาดหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ตัดไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังจะไม่มีให้นะครับ แต่ลูกค้าสามารถสามารถติดเพิ่มเองได้นะครับ ก็สามารถติดต่อเบิร์ดได้เลยนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมดูภายในห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนครับผม ขออภัยด้วยนะฮะห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตัวนี้ก็ถือกว้างขวางเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ ทุกอย่างยังเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ รวมไปถึงยางอะไหล่นะครับผมแล้วก็ ขอบแนวยาต่างๆนะครับ ก็ยังครบนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีชนมาแน่นอนครับ รับประกันได้เลยครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับกับเบิร์ดได้เลยนะครับ standby ทุกวันนะครับ ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าพระรามสองครับเลยเดอะมอลล์บางแคมาแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ มาถึงภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ เหมือน หนึ่งจุดหก วี เลยนะครับ แล้วก็ที่ความต่างก็คือนะครับ อย่างที่ผมบอก อ่าไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ รวมไปถึงอ่าอะไรนะ สเกิร์ตรอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ แล้วที่เด่นๆที่ต่างๆเลยคือตัวนี้ครับผมตรงนี้ตรงตรงหัวเกียร์ก็จะเป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสีเงินธรรมดาเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็ multifunction ยังให้ลูกค้าอยู่นะครับ เลขไมล์นะครับ เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากเลย แล้วก็เบาะด้านหลังก็ยังเก็บงานได้เรียบร้อยครับผม พร้อมให้ลูกค้าเป็นเจ้าของทุกท่านแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมบอกโปรโมชั่นในช่วงท้ายคลิปกันต่อเลยครับผม
มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรมาหาเบิร์ตตอนนี้นะครับ เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็ รวมไปถึงแถมประกันชั้นสองให้ด้วยนะครับ สองบวกเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเช็คสภาพรถก่อนส่งมอบจากช่างนิสสันป้ายแดงโดยตรงเลยนะครับ ขัดเคลือบสีให้เคลือบแก้วหล่อๆให้ครับผม ตัวนี้มีบัตรน้ำมันแถมให้ หกร้อย บาทด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเบิร์ดได้เลยครับที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แป
หนึ่งเก้าเก้าสอง ศูนย์หกสาม สองสี่แปด หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผม Nissan Emperor นะครับ ติดถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าพระรามสองเลยเดอะมอลล์บางแคมาแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม หรือว่ารถบ้านคุณชัยนี่แหละครับผมที่เปิดบริการยาวนานมาถึง ยี่สิบ ปีแล้ว มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะครับ เกรด A ทุกคัน เราไม่ขายรถชนหนักมา ไม่ขายรถตัดต่อมาแน่นอนครับ และยังรับซื้อในเรื่องของรถรถเก่าที่ลูกค้าต้องการขายนะครับ ก็มาติดต่อเบิร์ดได้เลยครับผม เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ สามารถ contact กับเบิร์ดได้เลยนะครับ เบอร์นี้ขึ้นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เบิร์ดต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เบิร์ดลาไปก่อน สวัสดีครับ